อย่าลืม สับตะไคร้ ไลค์ แชร์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิด เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ดีๆ แล้วก็แม่นยำนะคะ คนวันอาทิตย์ขอสามใบค่ะ คิงคัพนะคะ หนึ่งดาบ และหนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่วันคนวันอาทิตย์นี่ดีตลอดนะคะ นะเขาบอกว่าตอนนี้นะคุณเป็นที่อ่าเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีมีจิตใจเมตตานะคะ หรือว่ามีความชิลมีความสบายมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว หรือบางคนเนี่ยมีความรักอยู่นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอ่าเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ทุกเมื่ออีกเช่นกันนะคะ เหมือนกับใครเข้ามาขอคำปรึกษานู่นนั่นนี่คุณก็สามารถอ่า guideline ได้หมดเลยนะคะอ่าเป็นที่พึ่งพาของผู้อื่นได้นั่นเองนะคะอ่าแล้วก็เขาบอกว่าอุปสรรคขวากหนามของคุณมันไม่มีแล้วนะนะคะ ก็คือได้หนึ่งดาบเนี่ยคือชนะทุกอย่างนะคะ อุปสรรคมันคลี่คลายนะคะ แถมยังมีหนึ่งไม้เท้าเข้ามาอีกนะคะ มีโชคดีนะคะ มีอ่าเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าความมั่นคงใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ อ่าเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยนิดนึงนะ บางคนมีพบหมอพบแพทย์นะคะนะ คือพบหมอพบแพทย์เนี่ยบางคนก็คือเขาเป็นเขาไปรับยาตามรอบของเขาอะค่ะ บางคนก็ไปขยับเหล็กนะคะ ที่ดัดฟันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะคะนะ ก็ตามนั้นเลยนะคะ บางคนก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องของการต้อง พักผ่อนหน่อยนะนะคะอ่าอยากหยุดพักหรือว่าอ่าทำงานเหนื่อยก็อาจจะมีเรื่องของอ่าการได้วันลานะคะ วันพักผ่อนเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไม่สบายเสมอไปนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์ อัศวินถือดาบนะคะ แปดดาบนะคะ และสิบถ้วยนะคะ อ่าคนวันจันทร์ก็ อ่ามีเรื่องของยวดยานพาหนะหรือการเดินทางเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ หรือว่าต้องไปทำอะไรแบบด่วนๆนะคะ ระวังเรื่องการขับรถเร็วนิดนึงนะคะนะมีแปดดาบขึ้นอย่างนี้ก็มีความไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะ มีเรื่องของพัฒนาการต่างๆเกิดขึ้นนะคะนะความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายใจนะ แต่มีสิบถ้วยนี่คือเรื่องของทางครอบครัวดีนะคะนะมีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นดีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ อ่าไพ่บอกให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ต้องระงับอารมณ์นะ อย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่นะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ เรื่องของอ่าการเข้าปะทะนะคะ กับผู้ที่มีอำนาจมากกว่านะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคาร ห้าถ้วยนะคะ Chariot นะคะ แล้วก็ Justice นะคะ อ่าเขาบอกคนวันอังคารนะ เขาบอกว่าช่วงนี้มีความคิดความวิตกกังวลนะคะ มีความตึงเครียดนะคะ มีความรู้สึกที่แบบว่าท้อแท้บ้างนะคะ รู้สึกอ่อนล้านะคะ รู้สึกไม่สบายใจนะคะ บางทีก็หวนคิดแต่เรื่องเก่าๆนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาที่เป็นความผิดพลาดนะคะ ยังคิดถึงเรื่องเดิมๆทั้งที่มันผ่านไปนานแล้วนะคะ แต่บางคนก็เกิดในกรณีของเหมือนปัญหาค่ะ มันมันไม่คลี่คลายนะคะ ปัญหาเก่าก็ยังอยู่เลยปัญหาใหม่ก็ประเดประดังก็เป็นได้นะคะ แต่บางคนก็แค่ ลืมความหลังไม่ได้นะคะ ลืมความทุกข์นะคะ หรือว่าความผิดพลาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ เวลาว่างๆก็เก็บมาคิดทุกทีอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะนะคะอ่า อาจจะมีเรื่องของการเดินทาง หรืออาจจะเป็นอีกวันหนึ่งที่คุณต้องเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยสักนิดนึงนะคะ อาจมีเรื่องของอ่าการ เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอำนาจทางกฎหมายนะคะ หรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายก็เป็นได้นะคะ ก็ต้องระวังสักนิดนึงนะคะนะบางคนก็อาจจะมีปัญหาคดีความนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของปัญหาคดีความค่ะ แต่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับทางราชการนะคะ หรือว่าอ่าบางคนก็ไปสอบงานราชการเดินทางไปนะคะ ต่างๆนะคะ ด้วยความกังวลนั่นเองนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่าเขาบอกว่าเรื่องการงานดีนะคะ เรื่องของบริวารนะคะ ในที่ทำงานดีนะคะ จะมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ให้ เรียกว่าอะไรอ่ะ ให้คุณกับคุณนะคะ บริวารคนนี้เป็นคนดีด้วยนะคะ มีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความรับผิดชอบที่ดีนะคะนะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณรออะไรอยู่รออีกสักระยะหนึ่งนะคะนะ แล้วมันก็จะได้ข่าวคราวนะคะนะ หรือบางคนก็ช่วงนี้กรำงานนะคะอ่าเอาใจใส่อยู่กับงานมากๆเลยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะนะโอเค ต่อไปวันพุธนะคะ คนวันพุธสามใบค่ะ อ่า คนวันพุธมากับสิบดาบอีกแล้ว แต่ก็มีหกไม้เท้านะคะ อ่า แล้วก็มีห้าถ้วยด้วยนะคะ คนวันพุธเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนาะ บางคนก็ ถูกหลอกถูกแทงข้างหลังนะคะ ถูก กลัวถูกอะไรถูกหักหลังนะบางคนก็เจ็บป่วยไม่สบายนะคะนะมีอาการปวดหัวปวดคอปวดหลังปวดสะบักปวดเอวนะคะปวดกระดูกนู่นนั่นนี่นะคะบางคนก็ติดขัดนะที่ผ่านมาทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะคะแต่วันที่ห้านี้ดีขึ้นนะ flexible ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะนะเรื่องการงานโดดเด่นนะคะแต่ก็ยังมีความคิดที่แบบนอยๆอยู่นะคะมีความรู้สึกแบบ เออ ชอบคิดถึงตอนที่มันลำบากอะนะตอนที่มันสบายแล้วก็ยังไม่รู้สึกสบายนะชอบกลับไปหวนกลับไปคิดถึงตอนลำบากอยู่เรื่อยเลยนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ อ่าเขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยสักนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะนะคะอาจจะมีของที่อยากซื้ออยากได้อยู่นะคะหรือว่ามีเรื่องต้องจ่ายนั่นเองนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสมีประภาคารนะคะ Tower นะคะสี่ถ้วยนะคะ และ อ่าอัศวินถือเหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุการณ์แบบปุบปับฉับพลันอะไรเกิดขึ้นบางคนนะนะคะบางคนก็ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าข่าวร้ายนะคะหรือว่ามีปัญหานะคะ กับชีวิตด้านใดด้านหนึ่งนะคะนะมันเกิดขึ้นมันก็ผ่านไปแล้วนะนะคะในวันที่ห้านี้นะเขาบอกว่าจะมีเรื่องที่แบบว่าเรา ตั้งความหวังไว้นะคะแต่มันอาจจะได้ไม่เต็มที่นะคะแต่ก็ได้นะคะนะอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดบ้างหรือว่าไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะเรื่องการเงินการลงทุนนะคะที่ขอเครดิตอะไรต่างๆไว้นะรอสักระยะหนึ่งนะคะแล้วมันก็จะได้นะคะก็จะได้ข่าวเกี่ยวกับการเงินบางคนมีเงินเข้ากระเป๋าค่ะนะคะบางคนมีคนเอาเงินมาให้นะคะตามนั้นเลยนะขอไพ่ทักพิเศษคนวันพฤหัสนิดนึง อ่าเขาบอกว่าระวังเรื่องของทางอบายมุขนะคะตอนนี้เป็นไพ่ทักเตือนนะคะก็ต้องระวังนะคะเรื่องของอบายมุขชู้สาว passion ต่างๆนะคะความอยากได้อยากมีความลุ่มหลงต่างๆนะคะต้องระมัดระวังนะอ่ะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มีสี่ดาบนะ มี Lover นะคะ และ แปดดาบนะคนวันศุกร์นะนะช่วงนี้คนวันศุกร์นะติดติดขัดขัดนะคะไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายหรือเปล่านะบางคนป่วยนะคะบางคนหามดหาหมอนะคะนะแต่ไม่เป็นอะไรมากหรอกแค่สี่ดาบอาจจะต้องหยุดต้องพักนิดนึงนะคะทำอะไรก็ต้องชะลอลงนะคะเพราะว่ามันอาจจะติดขัดนะคะนะแต่เรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะนะอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ว่ามันยังเหมือนกับว่ามันถ้ามันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันจะไปแบบช้าๆนิดนึงนะคุณนะนะคะก็ให้อดทนรอนะนะคะแค่วันเดียวนะนะคะอ่าแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารหรือว่ามีการใช้เวลากับคนรักคนถูกใจนะคะมีความรักความสัมพันธ์นะคะหรือว่าได้พบเจอคนรักคนถูกใจก็ได้นะคะอ่าแปดดาบเข้ามาอย่างนี้ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่นะคะยังไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่นะมีความเรื่องของความ อ่าผูกมัดนะคะหรือว่ามีความเรื่องของความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวต่างๆนานานะคะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันพฤหัสวันศุกร์นิดนึงค่ะ อ่ามันเป็น Devil นะคะ Devil ก็ต้องระวังเรื่องของทางอบายมุขนะคะทางลุ่มหลงต่างๆทางชู้สาวเนี่ยไพ่ใบนี้ก็ออกมาเตือนนะคะนะอันนี้ก็ต้องบอกเลยตรงๆว่าเรื่องของความรักเนี่ยบางคนต้องระวังเรื่องของอ่าคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะอ่าต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบ นะคะ The Fool นะคะ สามดาบนะคะ แล้วก็ เจ็ดถ้วยนะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะฟรีสไตล์นะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะมีเรื่องของความไม่สมหวังนะคะมีเรื่องของความอ่าเรียกว่าความอุปสรรคนะคะความ อ่าไม่ ราบรื่นใดๆเกิดขึ้นต้องระวังเรื่องของอ่า บาดแผลนะคะคมมีดนะคะคมเข็มอะไรอย่างนี้ด้วยนะบางคนเสี้ยนตำนะคะบางคนอ่าเรียกว่าอะไรแมวข่วนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะเขาบอกช่วงนี้คิดเยอะนะคะมีอะไรในหัวเยอะไปหมดเลยนะคะแต่มันก็เป็นแค่ความคิดยังทำอะไรจริงๆไม่ได้หรอกนะนะคะก็ถ้าคิดแล้วมันมีความสุขก็คิดไปนะคะนะบางทีคนเราเพ้อๆบ้างก็ดีนะ <laughs> นะคะไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันเสาร์หน่อยค่ะ อ่าเขาบอกว่าตอนนี้นะคะอาจมีเรื่องของการเดินทางจริงๆนะนะคะคุณอาจจะต้องไปไฟกับอะไรบางอย่างหรือว่าต้องออกไปเผชิญกับอะไรบางอย่างนะคะนะซึ่ง อ่า ไปเถอะค่ะถ้ามันจำเป็นต้องไปก็ไปนะจะได้รู้กันว่าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะนะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะนะพยายามลดลดลงหน่อยก็ได้นะคะฟังคนอื่นบ้างนะก็จะดีนะคะนะอาจจะดื้อไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะก็ลองดูนะคะถ้าไม่เรื่องเดินทางก็อาจจะแบบดื้อดึงนะหรืออาจจะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะไปเจอบริวารที่ลักษณะเนี้ยนะ นะคะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริวารที่มีลักษณะแบบเนี้ยนะคะอ่าเก่งๆกากันลันๆดื้อๆมั่นใจตัวเองสูงอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาร้ายนะบอกให้นะนะ เขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือนะคะหรือว่าเป็นกำลังให้คุณก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะนะคะอืม จบแล้วนะคะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะถ้ายังไงก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ